อย่างน้อยลูกรู้จักคำว่า กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารมีหน้าที่ในการ ย่อยดังนั้น แต่มีคำหนึ่งที่แสดงกิริยาคือคำว่า หลั่ง กระเพาะอาหารหลั่งอะไรออกมาเสมอ นอกจากหลั่งกรดแล้ว ยังหลั่ง เอนไซม์ใช่ไหมครับนะครับยังหลั่งเอนไซม์แต่กรดนั้นแปลว่าเอนไซม์นี้ที่อยู่ในกระเพาะ ชอบสภาวะที่เป็นกรด ในตัวเราบางที่เป็นกรดบางที่เป็นเบสบางที่เป็นกลางเราจะรู้ได้ไงลูกที่ไหนเป็นกรดต้องมีรส เปรี้ยว ดังทุกครั้งที่ลูกเลอใส่หน้าเพื่อนอ่ะ ใช่ไหมครับส้มโอลองเลอใส่หน้าน้องนะครับ กินเรอเพื่อนจะมีรส เปรี้ยว น้ำลายเรามีรสชาติยังไงลูก เป็นกลางนะครับถ้าน้ำลูกน้ำลายลูกหรอลูกน้ำลายลูกเปรี้ยวไปแล้วน้ำลายลูกบูดไปแล้วนะครับโอเคไหมครับ แต่ครูติ่งขอฝากไว้เลยครับ ตัวนี้เป็นชื่อของเอนไซม์ เป็นชื่อของเอนไซม์ แต่อย่างน้อย ลูกเห็นไหมครับ ลูกเจอคำว่าออก แค่คำว่าหลั่ง ก็แปลว่าออก เช่นเนปาลเมื่อคืนหลั่งอะไรลูก น้ำตาใช่ไหมครับ คือการหลั่งออกแล้วซึ่งเจอคำว่าออกจบข้อนี้ต้องตอบข้อ 5ฝากข้อ 4 กับข้อ 5 สมองไม่เล่น endocytosis ไม่รู้คุณจะไม่รู้จะด่าใครดุนะครับ endo กับ exo ครับสองตัวนี้ครับ พูดถึง การลำเลียงสารขนาดใหญ่ครับ นี่คือการลำเลียงสารขนาดใหญ่ ของร่างกาย สารขนาดใหญ่ของร่างกายจะเป็นสารประเภทโปรตีนครับ มีสองอย่างครับที่ร่างกายจะมีการหลั่งเข้าหรือดูดกลับ1ครับ เลือด